สวัสดีครับทุกคน อันนี้พาเจ้า NPR มา ซ่อมไดชาร์จครับ ไดชาร์จไม่ชาร์จครับ ไม่ชาร์จไฟครับ มาให้ช่าง เช็คให้หน่อยครับ มาร้านประจำครับ ร้านนี้ทำดีครับ สอการไฟฟ้าครับทำดีทำถูกครับ ราคาถูก ฝีมือครับ ใช้บริการร้านนี้ประจำครับ นี่ครับ นี่ผมโตมาผมก็เจอเลยครับร้านนี้ โอ้นี้ครับ สอการไฟฟ้าครับ เรื่องไฟเรื่องอะไรมาร้านนี้ได้เลยครับ ในตัวเมืองอำเภอบ้านไผ่ครับ ร้านเปิดตั้งแต่ผมยังไม่เกิดครับ นี่ครับ ช่างใหญ่ลงมือเองครับ ไปดูฝั่งนี้กัน นี่ ยกออกมาแล้วครับ เดี๋ยวรอดูกันว่าเป็นอะไร ไฟทำไมไม่ชาร์จ
เก็บแต่เนี่ย แต่ว่าเป็นเกี่ยวกับสายพันธุ์
ลกหน่อยครับ
แอนที่ไอ้ตัวเกี่ยวกับ
แบตมือสองก็มีนะครับ แบตมือสอง ราคาถูก นี่ครับ
อย่าถ่ายแล้วหลาย ลาวอยากอาย
นี่
บ่อยากอายดอก
พาเฮียสอลงยูทูบเนี่ย
แล้วลงยูทูบ
แล้วเฮียสอสิเอาล้านวิวนะ
โอ้ย อาจารย์นี่เฮ็ดบ่ทันแล้ว
นี่
เดี๋ยวไปขอแล้วยิ้ม
สิเอาล้านวิว ยับบ่ครับ
หัวคอม หัวคอมใกล้เบิดเลย
ตัวไหนครับ
มันใกล้เบิดย้อนไอ้ แต่กี้มันมีปั๊มลมเนาะ
ครับ
น้ำมันมันเข้าแล้วมันกิน
โอ้ มันเปลี่ยนจักบาทครับเนี่ย
ฮะ
ตัวนี้เปลี่ยนจักบาทนี่
หัวใหญ่นี่ผมบ่มี
มีหัวใหญ่
โอ้
แต่ว่าใช้ได้อยู่ มันบ่แม่นว่าใช้บ่ได้ เพราะว่ามันยังบ่ทันถึงไฟเบอร์นะ
ครับ
ไฟเบอร์ใช้ปั๊ม
อ๋อ
เนี่ยๆๆ ซุมนี่ นี่ๆ มันถึงไฟเบอร์
โอ้ มัน
นี่มันเป็นไฟเบอร์
มันได้ไฟ มันได้จ่ายไฟพอดีเลยครับ
มันบ่แม่นเลย ถ่านมันยันขึ้นพอถึง
โอ้
ตะกี้ติดเครื่องปุ๊บเร่งแฮงมันถึงดับ พอเฮาผ่อนปุ๊บมับขึ้นมา
แม่นนั่นน่ะ ที่แรกตอนนั้นเป็นจั่งซั้นล่ะครับ
แม่น
บัดนี้ แป๊บไปแป๊บมามัน <laughs> นี่เลยหายเลยบัดนี้
แป๊บเลยสิ
ครับ
เดี๋ยวสิได้ล้าง ไข่บุญมาล้าง เพราะว่าถ่านมันอยู่ในซ่อง
โอ้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็ไคกว่าตอนมันมีน้ำมันเครื่องอยู่
แม่น ไคกว่าหลายแล้วเนาะ
ครับ มันสิปัญหามันก็สิว่า
บัดนี้
ไฟบ่ช็อตเนาะ
เออ แปลงรุ่นใดก็ได้เด้อบัด ขอให้ขาเข้าได้
อันไหนครับ
ไดหมู่นี่ เอารุ่นใดใส่ก็ได้ ขอให้ขาเข้าได้ เฮาบ่ได้ใส่ปั๊มนะ
เอาอันซื้อไดหมู่ใดมาใส่ก็ได้
แม่น ขอให้ขาตรงกันจังซี่ เมื่อกี้มันอาศัยตัวปั๊มเด้
เอ้ย มันก็เป็นสึกคักตัว
เออ ใส่ พอน้ำมันเครื่องเข้าไปปุ๊บ บัดนี้เปียกนี่เฮาแล่นผ่าทรายเด้ ทรายมันบ่ปลิวออกเด้ ก็สีเลยล่ะบัด
โอ้ หัวคอมสึกเยอะ
ไม่ใช่หัวโคยนะ
<laughs> หัวคอม ใช่ดอกบัดนี้ มันบ่ได้มีน้ำมันเครื่องเลี้ยง แม่น ตัวไดสะอาดดี ไดสะอาดดี
ไดสะอาด
ถ้าเป็นตะกี้เลย โอ้ย ดำปื้อ
ปานใดปานมือสั่นเสียง
นี่ซอยร้านจักปีแล้วครับร้าน แต่ผมก็ 30 ปีแล้วนี่ ผม 33 ปีแล้ว ผมเกิดมาผมก็พ้อเลยนี่ร้านนี่
โอ้ ไหม้พร้อมเด้
นะครับ
งานใหญ่เด้
คันเอานี่เขาแปลงมาไว้ทางนอกได้บ่ครับ
แปลงใส่ทางนอกได้บ่ได้ ได้
เคียงลูกตะกอนลูกก้อนที่เฮียซอยเฮ็ดให้มัน คือบ่น่าจะมีปัญหาดอกตัวนี้ เพราะว่ามันบ่มีน้ำมันเครื่องเนาะ
เนี่ย มันไหม้ มันไหม้แล้วมันช็อตรอบ
ครับ ต้องใช้จะหลายตังค์เลยนี่
มีไดเก่าบ่อยู่บ้าน
ไดเก่า ไดเก่ามีเลย หน่วยนั้นนั่นขายไปทีหน่วยนั้น หน่วยเก่า หน่วยที่เฮียซอแปลงเป็นคันเอานอกให้ อันนี้มันมา หน่วยนี้มันมานำเครื่องไม่นี่
พอลองไอ้รื้อ
งานหนักอีกแล้ว ผมใส่ตอกโทษเอิ้นเฒ่าแก่น้อยแล้วนี่ <laughs> นี่ว่าจะมาเปลี่ยนเตาถ่านไหม
แม่น
บัดนี้ตัวนี้เขาเปลี่ยนเป็นชุดเลยครับแต่ก่อน
ยกชุดเลยเหรอ
อ๋อ ชุดหนึ่งเท่าไหร่ครับแต่ก่อน
ตัวเนี้ย ถ้าอยู่นี่พันเนาะ พูดถึงพันกับ 600 กว่าบาท
ครับ
ถ้าไปเปลี่ยนร้านอื่นก็ 800 กว่า ถ้าพันเอาก็เป็น โอ้ หลายชั่วโมง
ครับ
ต้องไปเปลี่ยน เดี๋ยวล้างก่อน
หลัง
ฮะ
1,600
จบข่าวเลยครับ
ราคา
ก็ไฟช็อตแล้วครับ
700 600 กว่าบาทเองเนี่ย ไม่เลย
กำลังล้างแล้ว ล้างทำความสะอาดแล้วครับ รอบนี้ยับมากเลยครับ ได เรื่องไฟจบที่นี่ครับ ส.การไฟฟ้า ในตัวเมืองอำเภอบ้านไผ่ครับ ร้านประจำเจ้า NPR 130 ไปหาซื้ออะไรก่อนครับ ก็ไฟใหม่ ตัวเก่ามันไหม้แล้วครับ เจอกันต่อไปครับ